อ้าว เปลี่ยนมุมหน่อย <laughs> มุมนี้หน้าขาวจั๊วเลย <laughs> เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งมนุษย์ต่างดาว มีสัตว์ประหลาดมาเยี่ยมมายาม เป็นอีหยังที่แบบว่า แขกที่ไม่ได้รับเชิญ <laughs> โอ้ย บ่อยากจะเว้าเลย ตกใจหมด <laughs> กำลังสิหยิบหนอนซุมตัวกระดึบกระดึบตัวนี้น้อยน่ะ ออกจากผัก <laughs> ไปเจอตัวบักใหญ่เลยอะ จะเอามาให้เบิ่งความตะมุตะมิของเขาว่าเขาน่ารักขนาดไหน เป็นแขกที่บ่ได้รับเชิญ แล้วก็เป็นแขกชนิดที่แบบกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม บ่หมดก็บ่ไป ประมาณนี้เลยอะ ไปเบิ่งความน่ารักของสัตว์โลกผู้น่ารัก ว่าเขามาจากดวงดาวใด บ่กล้าคุยนำ <laughs> ลาวเป็นตาย้าน <laughs> บ่รู้ว่าเป็นตาย้านหรือว่าเป็นตาน่ารัก ถ้าเป็นหนอนตัวน้อยๆ เฮาพอหยิบออกได้เนาะ แต่ว่าถ้ารุ่นขนาดนี้คือแบบบ่เป็นตาย้านหรอก แต่ว่ามันแบบน่าขี้กระเดียมมากกว่า มันเป็นแบบจั่งใดล่ะ ตัวนิ่มๆ เนาะ แบบเฮาเผอิญเฮาไปจับพอดีไง นึกว่าแม่นดิน <laughs> ไปดูความน่ารักของสัตว์โลกผู้น่ารักกัน ไปชมกันค่ะ สัตว์โลกผู้น่ารัก อากาศแบบฝนตกเนาะ ฝนตกปรอยๆ ฝนตกรินๆ แบบ อากาศบรรยากาศแบบห่มผ้านอนอะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศในสวนผักข่อย โอ้ย ชั้นสองชั้นสาม สูงปานใดก็ปีนขึ้นมาได้เนาะ เป็นไห้ มนุษย์ต่างดาวบุก <laughs> มนุษย์ต่างดาวบุก ผักกำลังจะงามอะ ผักกำลังจะงาม หมายถึงคะน้า ตอนนี้เหลือคะน้าเนาะ เหลือคะน้ากับผักชีลาว นอกนั้นก็ไปแล้ว อันนี้ก็คือโหระพาก็ไปแล้วนี่ เริ่มแล้ว เริ่มมาหยอมมาแยมแล้ว ไม่รู้เพิ่งป่งหรือว่าเพิ่งอะไร ยังบ่ไปไสมาไสเลยเนี่ย เพิ่นเนี่ย แบบสุดยอดมากเลย มาทีหลังดังกว่า กินเรียบ ไม่หมดไม่ย้าย ไม่เชิญก็มา <laughs> ไม่เชิญก็มา เป็น โอ้ย เงือด เงือดอีหลี อยู่พื้นก็บ่ว่าเนาะ อยู่ข้างบนแหม ชั้นสอง ชั้นสอง ชั้นสามแล้ว ชั้นผักแหม ผักคะน้าบงใหม่อะ มันก็โอเคอยู่นะ งามอยู่ มีแดดออกเขาก็ได้ชูคอชูหางอยู่เด้อ เริ่มเฉาแล้วล่ะ เริ่มเพราะว่าอากาศยามคืนมันติดลบเนาะ มันก็เลยแบบบ่ปานใด แต่ก็โอเคอยู่ สวยอยู่ แต่นี่สิ อันนี้สวยกว่าใช่ไหม สีสวยเลยอะ เป็นตัวอ่อนเนาะ เป็นตัวอ่อน เพราะว่าจะมีสีเข้มกับสีจาง สีแบบแดงแจ๊ดเลย หรือว่าคนละสายพันธุ์ ตระกูลเดียวกัน พี่น้องกัน อะไรประมาณนี้เปล่าไม่รู้ ตระกูลเดียวกับแมงหยังนะ อีหยังก่อนล่ะ แมงลิ้นหมาบ้านเฮาอะ นำสวนผักอะ แม่นบ่ น่าจะตระกูลเดียวกัน พี่น้องกันอะ พี่น้องกัน โหระพานี่เริ่มวายแล้วล่ะ เพราะว่าเขาลวกแล้ว ลวกเป็นลักษณะใหม่เนาะ ยามคืนติดลบก็คือไปแล้ว เตรียมตัวแล้ว เก็บเสื้อผ้ากลับบ้าน แต่นี่สิ จะมาเก็บสวน <laughs> สิมาเก็บสวนซอยซั่นบ่ ปีนขึ้นมาได้จั่งใดอะ โอ้ย อยู่ข้างล่างบ่ว่าหรอก อยู่ข้างบนนี่แหม เงือดหลาย เป็นไห้ ไอ้หนอนกระดึกกระดึกเนี่ย พอหยิบออกได้นะ แต่คันรุ่นเนี่ยหยิบบ่ไหวค่ะ <laughs> มันบ่แม่นย้านนะ มันเป็นแบบขยะแขยงไหม ตัวนุ่มๆ แล้วแบบ โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลย โหระพาเรียบร้อยนะคะ โหระพาไปก่อนเลย ไม่เกรียมแล้วฮะ ไม่แบบลวกนะ ลวกความหนาว มันเป็นตายตามธรรมชาติเขาก็ว่าแหละ กะเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ได้แค่นี้แหละ ได้แต่เชยชม มาเบิ่งสภาพ หลังจากที่ทุกคนกำลังจะกล่าวคำอำลา แต่มีผู้ <coughs> หวังดีประสงค์ร้าย สิมาเก็บ <laughs> สวนซอย ก็สิเหลือคะน้านี่แหละ เอาไว้แต่เชยชม เนี่ย ไปหมดแล้ว เหี่ยวเฉาไปตามๆ กัน แต่เราก็โอเคอยู่นะ คะน้าถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเคยปลูกคะน้าบ่เคยรอด ก็คือพวกหนอน พวกแมลงอะ จัดการก่อนอีหยังว่าซี้ ขึ้นได้บ่ถึงคืบ เขาก็ไปจั่งซี้ แต่ว่าปีนี้คะน้างามอีหลี แต่ได้แค่นี้แหละ <laughs> เหี่ยวหมดแล้ว ผักชีลาว ไปหาป่ามาแกงบัดนี้ อัปเดต อัปเดต เขาหมุนลงดินแล้ว มา ยืดหด ยืดหดลงดินแล้ว เหลือแค่นั้น แต่สิอยู่ในดินนี่แหละ ไม่รู้เขาจะขึ้นมาแบบใดนะ หายไปแล้ว เหลือแต่ตูด ไหนลองจิ้มดูสิ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปสิ ไปง่ายๆ อย่างนี้เหรอ ไหนดูดิ ดูหน้าตาหน่อยสิ เขาหมุนลงในดิน แล้วก็จะเหลืออยู่กระติ๊ดเดียว จะไปไหน นี่ไง เวลาหดตัวก็เหลือแค่เนี้ย จับได้แล้ว ไปส่งสถานีไหนล่ะเนี่ย เนี่ย เวลาเขาไปถูกเขานะ ไปถูกตัวเขาก็จะเหลือแค่เนี่ย เวลาเขาอยู่แบบธรรมชาติเขาก็ยืดออกยืดออกประมาณเนี้ย ตระกูลเดียวกันไหม เห็นไหมตะมูตะมีไหมล่ะ น่ารักไหมล่ะ จับคั่วดีไหมเนี่ย วิตามินน่าจะสูงอยู่ <laughs> โอ้ย มารังแกกันทำไมหนอ สัตว์โลกผู้น่ารัก เห็นว่าน่ารักก็ได้ ไก่ไผเนาะบาดเนี่ย ไก่ออกคอก โอ้ย ไอ้ต้มไก่ซะเนาะมันเนี่ย นี่ น่ารักไหมล่ะ เนี่ยเหลือแค่เนี่ย คือจัดการไปหลายโตแล้วไง เนี่ยบ่คิดว่าเขาก็อยู่ในดินเนี่ยเนาะ เขาก็ว่า เอ้ย มื้อนั้นเห็นยืดๆยาดๆอยู่แถวนี้ไปไสเบิดคือบ่เห็น ที่ไหนได้ เขาก็จะหดตัวแล้วก็อยู่ใต้ดิน บ่แปลกใจนะ มนุษย์ต่างดาวที่อยู่หลังบ้านยายไพอะ ที่หน้าหนาวเขาไปอยู่ไสซะหมด ไอ้พวกตะมุตะมิมนุษย์ต่างดาวทั้งหลายแหละ เนี่ย เอามาให้ดู ผู้หวังดีประสงค์ร้าย จะมาเก็บสวนผักสวนครัวซอยข้อย รายงานข่าวจากสวนผักยายไพ <laughs> ใครสนใจ เลี้ยงไว้ <laughs> เลี้ยงไว้ขาย <laughs> เลี้ยงไว้ขาย เพราะว่ามาจับหนอนเนาะ หนอนกระดึบอะ คือบ่มียาฆ่าแมลงก็ใช้วิธีการบีบจับ ก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้ารุ่นเนี่ยบ่ไหวอะ มันใหญ่โพด มันบ่คือกันนะกับหนอน น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแหละกับแมงลิ้นหมาบ้านเฮา ยืดๆหดๆยาวๆ ไม่มีขาแต่ไปได้ทุกที่ ไปแบบสโลว์ไลฟ์ <laughs> กินแบบเบาๆเบาๆ ไม่รบกวนใคร ผิวหนังเขา น่าจะเป็นตัวอ่อนแหละ เพราะว่าตัวแก่ มันจะออกสีเข้ม ออกสีแดงมากกว่า บ่หมดสวนบ่มีหนี เพิ่นผู้ว่าเนี่ย ถ้าไม่จำกัดนะ สุดยอดมาก ขอบอก ไม่รู้ญาติฝ่ายไหน <laughs> นี่แหละ ศัตรูพืชชนิดหนึ่งที่กินแบบบ่คิดชีวิต กินได้ตลอด 24 ชั่วโมง กินได้แบบตะพึดตะพือ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า ขอให้เป็นสีเขียว หินเขาก็กินนะ หินตามถนนนะ เห็นนะ เขากิน ไอ้กวาดหินน่ะ กวาดหินน่ะ เม็ดเล็กๆน่ะ เห็นปะ ตัวยาวๆ หดแล้วเหลือแค่นี้แหละ น่ารักไหมล่ะ สัตว์โลกผู้น่ารัก แต่ว่าเราอยู่ร่วมกันไม่ได้ <laughs> ต้องกล่าวคำว่า <laughs> สวัสดี <laughs> สวัสดีสวีดัส ไม่มีขา แต่ไปได้ทั่วทุกมุมโลก